สวัสดีครับวันนี้ช่องพายุน่ารักขอนำเสนอความน่ารักของน้องแมวจะตลกหรือทำให้คุณเครียดไปรับชมกันได้เลยครับ
จะโยปาทามานะหนาเนี่ยขี้เกียจเกะแล้ว โอ้ไม่เลยโผวี่ด้วยนะคะพ่อ
เฮ้ย บักฮานี่ทำไรเนี่ย ไอ้ลูกเวน
กูเกาะต้นไม้อยู่เป็นไง เฮ้ยเพื่อนทำอะไรวะ
อย่าแตะกู นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยจะเป็นลมหิวข้าว หิวข้าวจังเลย ขอข้าวกินหน่อย มึงใส่ชุดอะไรให้กูเนี่ยหายใจไม่ออก โอ้ย นอนไปเลยพ่อ ผมเฝ้าเอง อ้าว ทำไมมานอนกับพื้นล่ะ เข้ามาสิไอ้ดัง ถึงจะดัง แต่ไม่ตัวดำเหมือนมึงหรอก นี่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 เฮ้ยทำอะไรกันวะถิ่นกูห้ามตีกัน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รอได้รอได้ นั่นไง บอกแล้วไม่ต้องรีบ
ไม่เป็นไร ไม่เจ็บ
ใครก็ได้ช่วยขออีกที ช่วยขออีกที มันติด มันติด โอ้ย
เป็นไงล่ะครับ น้องๆของเราทำให้คุณมีความสุขกันบ้างไหม อยากดูคลิปน่ารักน่ารักตลกตลกแบบนี้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพายุน่ารักของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ